สวัสดีครับ มีรุ่นพี่ที่เป็นตำรวจนะครับ ส่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหายนะครับ มาให้ช่วยวิเคราะห์หน่อยนะครับ แต่เราจะวิเคราะห์แค่มาตรา 22 และ 23 นะครับ ว่า เวลาควบคุมตัวเนี่ยนะครับจะต้องทำอย่างไรนะครับ เพื่อไม่ให้ละเมิดกฎหมายนะครับ ก็ เรามาพูดถึงเจตนารมณ์การตรากฎหมายนี้ขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับ การตรากฎหมายนี้ขึ้นมาเนี่ย เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการยกระดับ การคุ้มครองสิทธิมนุษยชนนะฮะมาตรการป้องกันและปราบปรามแล้วก็การเยียวยานะครับผู้ถูกกระทำนะครับ ให้สอดคล้องกับอนุสัญญา ระหว่างประเทศนะครับ ว่าด้วยการ คุ้มครอง บุคคลทุกคนจากการ ถูกบังคับให้สูญหายนะครับ ลืมนะโทษทีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็คือผู้จับกุมเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ก็คือจับและควบคุมตัวนะหรือกระทำการอันจำกัดเสรีภาพนะครับ ในตัวบุคคลนะครับและจะต้องบันทึกคลิป แล้วก็คือบันทึกภาพและเสียงเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับจนกว่าจะส่งให้กับพนักงานสอบสวนนะแต่ถ้าถามว่ามีเหตุสุดวิสัยเนี่ย มีเหตุสุดวิสัยเนี่ย ทำได้ไหมทำได้นะครับ แต่ต้องบันทึกไว้ในท้าย บันทึกจับกุมได้ว่ามีเหตุสุดวิสัยอย่างไรนะครับ จึงไม่สามารถ บันทึกภาพได้นะครับ แล้วก็ ส่งให้กับพนักงานอัยการหรือฝ่ายปกครองต่อไปนะครับทีนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนว่าเอ๊ะแล้วการควบคุมตัวเนี่ยหมายถึงอะไรบ้างนะครับ ก็ให้เปิดมาตรา 3 ประกอบนะครับ มาตรา 3 เนี่ยนะครับให้คำนิยามการควบคุมตัวไว้นะครับว่าเป็นการจับนะครับ การคุมตัวนะฮะ ขัง กักตัว กักขัง หรือกระทำการอันในทำนองเดียวกันนะครับ ที่จำกัดเสรีภาพในตัวบุคคลนะครับ อันนี้ให้เป็นข้อคิดแล้วกันว่า เอ๊ะ ถ้าหากว่าจราจรเนี่ยไปเจอ บุคคลที่ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ บุคคลที่ไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ย มาแล้ว เรียกโบกไว้นะครับ ไม่ให้ไปไหนนะ ไม่ให้ไปไหนนะ คือยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่นะ ไม่ยอมให้ใบขับขี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ๊ะ จะต้องบันทึกไหมนะครับ ก็ ลองไปดูว่าถ้าท่านเนี่ย สั่งให้เขาไม่ไปไหนเนี่ย ก็คือกักเขาไว้เนี่ย อันนี้ก็น่าจะต้องบันทึกคลิปไปด้วยนะครับ นะ โอเค ต่อมานะครับ ในรายละเอียด การควบคุมตัวเนี่ยจะต้องมีรายละเอียดอะไรบ้างนะ ก็คือต้องมีชื่อนามสกุลนะ หรือตำหนิรูปพรรณนะครับ ว่าเป็นใครอะไรยังไง มีรอยสักตรงไหนนะครับ ก็คือสามารถที่จะระบุตัวตนได้นะครับ ต่อมาก็เป็นวันเวลาสถานที่นะครับ แล้วก็ข้อมูลของผู้ควบคุมตัวนะครับว่า เป็นใครนะครับเจ้าหน้าที่รัฐชื่ออะไรนะครับ แล้วก็คำสั่ง จะต้องเป็นการบันทึกคลิปก่อนนะครับ แล้วจึงออกคำสั่งว่าท่านถูกจับกุมหรือถูกควบคุมตัวนะครับ จะสั่งก่อนแล้วบันทึกคลิปไม่ได้นะครับ ไม่งั้นเหตุการณ์มันจะหายไปนะ แล้วก็วันเวลาที่ปล่อยตัวนะสถานที่ที่ปล่อยตัวนะครับ แล้วก็ผู้ที่รับตัวต่อไปเช่นพนักงานสอบสวนนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ที่จะต้องมีในคลิปก็คือสภาพร่างกายและจิตใจของผู้ถูกควบคุมตัวนะครับ ก่อนถูกควบคุมตัวและหลังจากการปล่อยตัวนะครับ ก็คือหลังจากการส่งมอบตัวให้กับพนักงานสอบสวนไปนะครับ ก็จะต้องมีให้ชัดเจนว่า สภาพร่างกายและจิตใจเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนผู้ที่สามารถขอคลิปวิดีโอนี้ได้เนี่ยก็คือเป็นผู้มีส่วนได้เสียนะครับ ทนายความแล้วก็คณะกรรมการ ตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ แต่หาก เจ้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับที่จับกุมไปเนี่ยนะเห็นว่าเอ๊ะ การให้คลิปวิดีโอไปเนี่ยอาจจะเป็นการละเมิด ความเป็นส่วนตัวนะครับก่อให้เกิดอันตรายต่อบุคคลนะครับ หรือเป็นอุปสรรคต่อการสืบสวนสอบสวนนะครับ คดีอาญาเนี่ยก็สามารถปฏิเสธได้ แต่ท่านก็สามารถที่จะไปร้องขอต่อศาลชั้นต้นนะครับให้มีคำสั่งได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าศาลชั้นต้นเนี่ยยกคำร้องนะครับ ก็สามารถไป อุทธรณ์คำสั่งนั้นต่อศาลอุทธรณ์ได้นะครับคำสั่งศาลอุทธรณ์นะครับ ถือเป็นที่สุดนะครับ แล้วก็มีติ่งมานิดนึงว่า เอ๊ะแล้วทหารล่ะนะครับ ทหารนะครับก็ให้ไปดูตามมาตรา 34 นะครับ ไม่ได้ขึ้นศาลทหารนะครับ ขึ้นศาลอาญาทุจริตนะครับ โอเค หลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้นะก็ รายละเอียดก็ตามคลิปก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับ ว่าต้องมีอะไรบ้างนะ ก็แค่นี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรละเนาะโอเค สวัสดีครับ